สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะนัทเทพบอลครับ กับการพรีวิวก่อนเกม ถือว่าเป็นศึกบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยก็ได้ครับ กับคืนวันเสาร์ก็เปิดหัวกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยหกโมงครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ จัดว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้เจ้าถิ่นสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันดับที่หนึ่งหรือว่าจ่าฝูงในปัจจุบัน อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับซึ่งสำหรับเกมคู่นี้ก่อนจะเริ่มต้น แน่นอนครับทั้งสื่อต่างประเทศ สื่อไทยนะครับทั่วโลกก็หยิบยกครับและมองว่าทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเหนือกว่าครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยทุกมุมทุกด้านจริงๆครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเหนือกว่าจริงไหมและเหนือกว่าในรูปแบบใดบ้าง สถานการณ์ของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลปัจจุบันอยู่อันดับที่หกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้าเกมที่ลงทำการแข่งขันครับชนะไปสามเสมอหนึ่งและเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปพ่ายให้กับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มมาหนึ่งประตูต่อสามยิงไปทั้งหมดเจ็ดประตูครับและก็เสียไปทั้งหมดหกประตูสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือแนวรุกเนี่ยจริงอยู่ครับห้าเกมกับเจ็ดประตูก็ถือว่าอัตราเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งประตูกว่าๆในหนึ่งเกมส่วนแนวรับเนี่ยต้องบอกว่าเสียประตูแทบทุกเกมเลยก็ว่าได้นั่นคือจุดหนึ่งครับที่เป็นปัญหาหลักของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนทีมเยือนครับจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับปัจจุบันก็อยู่อันดับที่หนึ่ง ห้าเกมชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่เคยแพ้กับใครเลยครับยิงไปทั้งหมดสิบสามประตูเสียไปห้าประตูนั่นเองครับแนวรุก จัดจ้านเสียเหลือเกินครับอัตราเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสองประตูต่อหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แนวรุกน่ากลัวเสมอครับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้วค่ำคืนวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศที่หยิบยกว่าแมนซิตี้เหนือกว่าวันนี้เหนือกว่าจริงไหมระบบทีมความพร้อมของทั้งสองทีมการคาดการณ์ว่าผลสกอร์จะออกมาเป็นแบบไหนไปเจาะลึกรายละเอียดกันได้เลยครับ เริ่มกันที่สถิติที่เคยพบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหสถิติเนี่ยข่มกันยับจริงๆครับสิบเกมหลังสุดครับที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลครับได้ทั้งไปและกลับเนี่ยถึงเก้าเกมจากสิบเกมหลังสุดเลยมีเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นครับที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สามประตูต่อสามแต่ก็ต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวครับก็อย่างที่บอกครับแน่นอนสถิติซิตี้ข่มทางด้านของนิวคาสเซิลค่อนข้างชัดเลยนิวคาสเซิลเองไม่เคยชนะซิตี้เลย เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลก่อนเลยครับก็แน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้คาดว่าจะจัดทัพลงในระบบ สี่ สาม สาม ครับแน่นอนว่ากลางกับหลังเนี่ยแน่นปึกเลยเพราะรู้อยู่แล้วครับว่าบอลวันนี้ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยเป็นรองครับแล้วก็จะเจอแนวรุกที่ค่อนข้างสร้างสรรค์เกมในแนวรุกได้ดีอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดยวันนี้ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับพร้อมครับสำหรับนิกโป๊ปสี่แผงหลังเนี่ยคาดว่าจะใช้เป็นทางด้านด้านขวาเป็นทางด้านของบาโต้ครับส่วนซ้ายสุดเป็นรูวินฮอยครับแล้วก็สอง นะครับตรงกลางในแนวรับเนี่ยจะเป็นทางด้านของฟิบิชาและแดนเบิร์นนั่นเองครับสามประสานในแนวกลางครับซ้ายสุดเป็นทางด้านของโจลินตันตรงกลางก็เป็นตัวเก่งทางด้านของกิมาไลครับแล้วก็ขวาสุดเป็นทางด้านของโทนาลี่ครับส่วนสามประสานในแนวรุกครับซ้ายสุดนะครับน่าจะเป็นทางด้านของฮาวิบานครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับตัวเก่งอย่างด้านของอีซักหน้าเป้าและขวาเนี่ยเป็นทางด้านของกอร์ดอนนั่นเองครับมาที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างครับวันนี้ก็ถือว่าโมเมนตัมเองเนี่ยขาดหายไปพอสมควรครับเนื่องจากว่าทางด้านของ ตัวเก่งครับอย่างโรดี้ไม่พร้อมลงสนามนั่นเองครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับคาดว่าจะจัดทัพครับลงในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยแผงหลังเนี่ยคาดว่าจะเป็นทางด้านของยอสโกกวาดิโอดีแอดและก็อาคันยี่ครับที่ทำผลงานได้อย่างดีมาโดยตลอดส่วนสี่ประสานครับตรงกลางจะใช้เป็นทางด้านของโดกูโควาซิตโอโรลี่และกุนโดกันนั่นเองครับส่วนสามประสานในแนวรุกครับแน่นอนครับตัวเก่งตัวเก๋าครับ อย่างทางด้านของเควดิวินเดอร์บอยวันนี้พร้อมลงสนามแล้วด้านซ้ายจะใช้เป็นทางด้านของซินวาและหน้าเป้าก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของฮาแลนด์นั่นเอง
แม่ดูจากระบบแผนดูจากตัวผู้เล่นวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลหรือว่าทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่ายังไงก็ตามแต่ทีมเยือนอย่างซิตี้เองเนี่ยนะครับก็ยังเหนือกว่านิวคาสเซิลทุกมุมทุกด้านจริงๆไม่ว่าจะเป็นระบบทีมตัวผู้เล่นขุมกำลังครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต่อให้นิวคาสเซิลจะได้เล่นในบ้านก็ตามแต่ว่าการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นงานหนักของนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้สกอร์ที่คาดไว้นัดมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะคาบ้านครับให้กับทางด้านของแมนซิตี้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองนั่นเองครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก่อนเกมจะเริ่มขึ้นผลของคู่นี้จะจบที่เท่าไหร่ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับรับรองว่าจะมีข่าวสารอะไรดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้พี่ทุกท่านฟังทุกวันอย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวนัทเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนครับจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ